ที่เก้ากุมภาพันธ์ สามออกใหม่ วันที่สิบกว่านี่ก็เป็นวันมาฆะแล้วบ่ เห็นปฏิทินแบบแบบ <coughs> ก็บ่ค่อยได้สนใจบ่ค่อยได้รู้เรื่องอิหยังทุกมื้อนี้ เห็นปฏิทินผ่านตาวัน ศีลสิมานี่สิเป็นวันมาฆะบ่ <coughs> วันโกน สิบห้าค่ำสิฮอด มันเท่าใดสิบกว่าบ่ <coughs> วันมาฆบูชา ก็เห็น กระโปรงผ่านหน้าไปนี่ก็เกือบคิดเห็น กระโปรงข้าวต้มข้าวนม <coughs> เทศกาลฤดูกาลทั้งบ้านเฮา <coughs> ขนบธรรมเนียมจารีตวิธีปฏิบัติ ก็เพื่อ <coughs> เป็นอนุสติเตือนจิตเตือนใจ ว่าเรายังมีความเป็นอยู่ ยังมีความพร้อมยังมีความสมบูรณ์ พร้อมที่สิ สงเคราะห์เจือจานกระปุ ขาดตกบกพร่อง จังพวกไปสู่สัมปรายภพ เหตุบุญยังก็บ่พ้นจะระลึกนึกถึงบุพการี พ่อและแม่ ผู้มีอุปการะคุณผู้เพิ่นสาวหน้าไว้ให้ ผู้เพิ่นสาวหน้าผู้เพิ่นถางทางไว้ให้เฮาเที่ยวเฮาย่างเอาประกอบสัมมาชีพอยู่เสมอนี้ด้วยความราบรื่นเรียบร้อยอยู่ทุกมื้อเพราะหยังเพราะบุพการีอุปการะคุณที่เพิ่นมีให้เฮา สิ่งที่เพิ่นหมดก็คือหมดโอกาส <coughs> สิมาต่อยอดเสริมเติมแต่งบุญญาธิการของเพิ่นเพราะไปสู่สัมปรายภพภพภูมิที่ว่าไปทางหน้าแล้วไปบ้านใหม่ไปทางหน้าหนีเป็นผีเป็นผีหนีไปเป็นเพิ่นบ่นะ ไปเป็นผีหนีไปเป็นเพิ่นจักเพิ่นทางใดจักไปทางใดหากมีแต่ความคติบ่มั่นใจบ่แน่ใจ นั่นเมื่อความบ่แน่ใจบ่มั่นใจนั่นล่ะแต่สิ่งสิ่งที่มีอยู่ก็คือใจคำว่าใจนั่นล่ะ ใจเอามาเป็นแกนกลางของเรื่องราวทั้งหลายก็คือจิตคือใจ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิไป อยู่ดีมีสุข <coughs> เฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิ มีสมบัติเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิมีอุปถัมภ์ค้ำชูจาก สิ่งที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันคือหยังคือข้าวปลาอาหาร ของใช้ของสอยมากมายผลาผลตามฤดูกาลก็คือทอดผู้ใดป๊าบขึ้นมาคือทอดอีพ่ออีแม่เด้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้ประตูแม่โซนคือในเพิ่นสิได้อยู่ได้กินน้อนั่นล่ะ เป็นช่องทางหนึ่งของ การทำบุญอุทิศเพิ่นจึงว่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พ่อและแม่ผู้เพิ่นล้มหายตายจาก ให้มาได้อยู่ได้กิน สิมายัดโศกาโดนโศกเศร้าพิลำพิไลลำพันอยู่ซื่อๆก็บ่แม่น ผู้เป็นคนบ่แม่นมนุษย์ คุณสมบัติของมนุษย์เพิ่นให้สดับรับฟังให้ได้ยินได้ฟังได้ยินได้ฟังเรื่องราวของความเป็นจริงใน ช่องทางถึงสิมีโอกาสน้อยนิดก็ยังสิคว้าโอกาสนั้น หนึ่งในร้อยหนึ่งในพันหนึ่งในล้านหนึ่งในหมื่นในแสนก็ตามขอให้มีโอกาส เป็นช่องทางที่เยียวยาเป็นช่องทางที่ดีเสริม ใครว่าหยอดน้ำมันเครื่องให้ให้มัน ราบรื่นไปจักน้อยก็เอา ท่านเพิ่นยังว่าคำว่า <coughs> ทำบุญอุทิศ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปสู่ผู้ล่วงลับดับขันธ์ผู้ล่วงหายตายจากเพื่อไปสู่สัมปรายภพภพภูมิที่ว่า มาเล่านั่น เป็นภพภูมิที่ว่าถ้าเฮาบ่แน่ใจว่ามั่นใจว่าเพิ่นสิมีอิหยัง แต่ผู้ไปก็คือไปผู้อยู่ก็คือยังคือยังอยู่ ระหว่างผู้ยังอยู่นี่มีข้าวปลาอาหารมีความพร้อมก็ตั้ง ตักบาตรหยาดน้ำตักบาตรหยาดภพทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปสู่ผู้ล่วงลับนั่นล่ะจังว่ามีกระบวนการวิธีการทวัดฤดูกาลเกิดขึ้นมาที่ว่า สองเดือนสามมา <coughs> เขาพยาศาสตร์เขาโป่ง เขาเขียบบ้านเฮา ไปหา ก้นเขียดตดมามา แสมา หย่อง <coughs> เอาน้ำมันนั่นละมา ตามเขาก็เพิ่น กระบวนการที่เฮ็ดเขาเขาเขียบเขาโป่ง แต่เสมอเนี่ยมันเลยจุดนั้นไปอีกก็คือ อาจจะมี ผู้ขันอาสาตลาดลาดเล่ จังตะกอนนี่ ก็สิได้กินข้าวปุ้นแต่ละครั้งแต่ละคราว <coughs> ต้องฤดูกาลเทศกาลที่มีบุญบุญใหญ่พุ่นน่ะจึงค่อยสิได้กินข้าวปุ้นบุญซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่ได้กินซ้ำ แต่ซุมื้อนี้มี อยู่มีกินตาม ความต้องการบ่ได้เลือก สายบ่ายค่ำเลือกฤดูกาลมีให้หมดเพราะหยังเพราะมีผู้คณาสาก็คือประกอบสัมมาชีพหรือตั้งโรงข้าวปุ้น เฮ็ดข้าวปุ้นมาขายเฮ็ดน้ำยาให้พร้อม <coughs> ลักษณะว่า ความหาทรัพย์ความต้องการทรัพย์ของคน เฮ็ดปิดช่องโอกาสของคนอย่างคน มหาตาเหตุมีคุณอาสาคณาสาขอให้มีเงินมีทองจับจ่ายใส่สอยขึ้นมาก็ได้กินข้าวปุ้นได้ข้าวปุ้นขึ้นมา น่าลักษณะซุมื้อนี้ แม้แต่ของหวาน อยู่นำห้างอยู่นำเซเว่นอยู่นำตู้ ก็ยังแพ็คมาขายได้หมด สารพัดสารเพ นั่นเรียกว่าความเฉลียวฉลาดของ บุคคลของวิทยาการเจริญก้าวหน้าพัฒนามาสู่ความถึงพร้อม เป็นสำเร็จรูปหรือกึ่งกึ่งสำเร็จรูปเพื่ออย่างเพื่อสิ ตอบโจทย์ที่ว่าความหิวโหย โจทย์คือความหิวความโหยความต้องการของคนของบุคคลเช้าสายบ่ายค่ำหิวทั้งนั้นล่ะเพราะอย่างมันบกพร่องอยู่เป็นนิจก็คือร่างกาย สัตว์สังขารประกอบด้วยกายและจิตส่วนกาย ก็เป็นเรื่องที่เกลือกกลัวพัวพันอยู่กับเรื่องเล่าที่ทั้งทั้งหลายทั้งโลกรู้อยู่เวลานี้ล่ะ ใส่การใส่งานมัน ทุกลูทุกกลางมันบ่กี่ชั่วโมงมันก็แสดงอาการขึ้นมาว่าบกพร่องแล้วเด้อหิวแล้วเด้อ หาหยังมาเสริมเติมแต่งให้มันพอมันบ่สั่นมันก็หนักเข้าหนักเข้ากลายเป็นทุรนทุรายกลายเป็นโรค โรคข้าพยาธิกำเริบคือหยังโรคของความหิวน่ะ รสชาติเดียวกันบ่ว่าเพิ่นว่าโต ขอให้ ขาด มันแสดงอาการขึ้นมา นั่นแหละตัวที่มันแสดงอาการขึ้นมาเรียกว่าเวทนา เสวยอารมณ์คือความหิวโหยเจ็บท้องปวดท้องเจ็บ สารพัดมันสิแสดงออกมาแล้วตั้งแต่ ธาตุหนักธาตุเบาความรู้สึกหนักเบาความรู้สึกภูมิต้านทานหนักเบา แต่สิมีภูมิต้านทานขนาดใดก็ตามบ่พ้นแสดงอาการขึ้นมาคือความหิว นั่นล่ะ อยู่ที่ความอดความกลั้นของแต่ละคนต่างกัน ผู้เพิ่นฝึกฝนอบรมมาเพิ่นสันมื้อละเทื่อจังซี่เพิ่นก็หิวความหิวของเพิ่นก็ต่างจากผู้บ่ได้ฝึก ที่แท้ก็อยู่ในกรอบของความฝึกฝน อบรมมาฝึกฝนมา ให้ได้ส่ำนั้นประมาณนั้นมันถึงเวลามันยังค่อยเรียกร้องขึ้นมา มันคือไทโตไทโตหยังกินปนเปื้อมันมื้อละสามเทื่อสี่เทื่อ สายไปค่ำแล้วแล้วยังรอบดึก เรียกร้องยามใดหรือบ่เรียกร้องก็หามาปนเปื้อมันมันก็เลยความเป็นลักษณะของความขาดและความเหลือ แท้สิว่าเป็นความเหลือเฟือฟุ่มเฟือยเพราะหยังเพราะบ่เคยฝึกหัดหัดอบรมตกแต่งความต้องการของร่างกาย มันเต็มกลืนเต็มกลืนผืดผอมหล่นปากเลือข้อไหลมันก็สิแสดงอาการขึ้นมาแนวใดแสดงอาการขึ้นมาให้รู้จักว่ามันเกิน ถ้าเจ้าของบ่เคยเบิ่งเจ้าของบ่เคยตรวจตราเพราะฉะนั้นมันจังว่า หาอะไรก็บ่พอบ่พอเพราะหยังเพราะปรนเปรอมันหลายนั่นลักษณะว่า ผลสุดท้ายก็กลายเป็นโรค โรคอิหยังก็โรคของความเกินนั่นล่ะ อึดอัดขัดเคืองหยังบ่ออกเฮ็ดหยังบ่ได้มีแต่ ฝืดผอม นั่นลักษณะคือความต้องการความจำเป็นเกินความจำเป็นของสัตว์สังขารของร่างกาย แต่ซึ่งก็เป็น <coughs> ว่าอยากขาดแคลนและแค้นกันดารก็มีคือกันสุดตรงไปทั้งสองฝ่ายฝ่ายอุดมสมบูรณ์หรือฝ่ายขาดเขินมีหมด <coughs> เพราะนั้นว่าเป็นข้อคิดบทเรียนสำหรับผู้สิเอามา ศึกษาเล่าเรียนความเป็นไปเป็นอยู่ของสัตว์สังขารเพื่อหยังเพื่อประกอบ ความพอเหมาะพอดีเพื่อสิก้าวขึ้นสู่คล่องคล่องธรรมหนีออกไปจากสิ่งเหล่านี้ สิ่งหมู่นี้ล่ะมันมา ปิ่นป้อนหลอกลวงตัวให้เฮา อันมาหลอกนี่มาลวงเพิ่นจึงเอาวิชาธรรมขึ้นมาพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองเบิ่งวิชาธรรมสำหรับการอยู่กันกินคือหยัง ปฏิสังขายโยปฏิสังขายโยนิโสมนสิการในเรียกว่าความรอบคอบเรียบร้อยสมบูรณ์ในความเป็นอยู่เป็นไป ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามินี่เพิ่นกล่าวสอนสอนทั้งพระสอนทั้งญาติทั้งโยมเพิ่นก็สอนสอนเรื่องเดียวกันก็คือหยังให้รู้จักประมาณในการบริโภคโภชเนมัตตัญญุตาเพิ่นว่า ให้บริโภคใส่สอยข้าวปลาอาหารในความพอเหมาะพอดี โภชนะโภชนังหรือว่าโภชเนโภชเนมัตตัญญุตาให้รู้จักประมาณตนว่าเจ้าของต้องการส่ำใด ถ้าเกินกว่านั้นล่ะมันเลยลิมิตเลยขีดจำกัดเลย ขี้โพสิแตก พุ่งกลางมาท้องเพออกมาสนๆกับบ่พอเพราะหยังเพราะความอยากความอยากความกระหายความทะเยอทะยานความอยาก สองตีนสองมือถ้ามันคว้าได้คือลิงมันก็สิเอาหมดล่ะทั้งตีนทั้งมือล่ะแต่นี่มันเฮามันลิงเฮามันคน กิริยาอาการที่เกินไปนั่นมันก็บ่มีผู้ใดปกปิดบ่สามารถสิปกปิดบัณฑิตที่เพิ่นมองเห็น เพิ่นมองเห็นความละโมบโลภมากหยิบโยงความเกินไปเกินไปของ บุคคลบุคคลคือไผคือไทเฮาไทเพิ่นไทโตนี่ล่ะ ถ้าเรามีสติปัญญาวิชาความรู้เอาวิชาความรู้มาประดับที่จิตที่ใจจิตใจเฮาก็สิสดสวยงดงามกายวาจากับพองามไปตามกิริยาการของผู้ ฝึกฝนอบรมก็เลยพอเบิ่งพอเบิ่งได้ เป็นความสละสลวยสดสวยงามมีแต่ความเสียสละแบ่งปัน ถึงสิอยู่สิกินบริโภคใส่สอยก็อยู่ในกรอบของความพอเหมาะพอควรนะเบิ่งได้เพราะหยังเพราะคำว่าบัณฑิตชนต่างจากปุถุชน ปุถุชนคนหยาบธรรมดาธรรมดาวิชาของปุถุชนคนหยาบเอา ออกไปใส่บ่พ้นที่ไปเอารัดเอาเปรียบยิบโยงขว้าหน้าขว้าหลัง มีแต่ความละโมบโลภมากขาดเกินไปหมดนั่นล่ะอันนั้นก็ดิบอันนี้ก็ดี พอสุดท้ายแล้วดีแตกเห็นบ่ลักษณะมันดีแตกไปจากจิตจากใจความดีอยู่ในจิตในใจบ่ได้มีความดีเหลืออยู่หั่นมีแต่ความชั่วช้าลามกมีแต่ความเอารัดเอาเปรียบมีแต่ความยิบโยง จักเหมาะสมบ่เหมาะสมบ่ฮู้เอาไว้ก่อนล่ะเห็นบ่ลักษณะของความละโมบโลภมากในเนี่ยใน ข้าวปลาอาหารซ้ำเรื่องนั่นล่ะเรื่องซ้ำนั่นล่ะก็เบิ่งบ่ได้แล้ว เรื่องเรื่องยิ่งกว่านั้นล่ะก็เรื่องเดียวกันอย่าสิไปว่าวิชาอื่นโลภมูลโทสะมูลวิชาเดียวกัน ออกมาจากโมหะจิตใจครอบโมหะจิตโมหะจิตเตครอบงำหัวใจของเฮา มันแสดงอากัปกิริยาขึ้นมาก็คือเครื่องไม้เครื่องมือมันคือหยังคือโลภคือโกรธ แสดงมาให้โลภก็เลยโลภตามมันแสดงให้โกรธก็เลยโกรธโกรธตามมันทั้งกิริยาการของความโกรธเป็นไงวะนายักษ์นามาน โกรธเที่ยวท่าเกี่ยวโกรธขึ้นมาเบิ่งบ่ได้พันนั้นก็จะได้แสดงอากัปกิริยาสั้นเพราะหยังเพราะสิ่งที่ผลักดันอยู่ภายในก็คือหยังโกรธท่าเกี่ยวโกรธว่าคำว่าโกรธ เป็นกิเลสประเภทหนึ่งเป็นธรรมชาติของสิ่งหนึ่งที่อยู่ในจิตในใจของสัตว์โลกโดยเฉพาะเฮา วิชาที่มันสอนให้โลภมูลก็คือมูลเหตุทั้งความโลภก็คืออย่างคือกระตุ้นกระตุ้นเตือนอยู่ภายในจิตในใจคนน่ะเป็นฟืนเป็นไฟเผาลมหัวใจต้องแสดงกิริยาแสดงกิริยาการออกมาตามสิ่งที่มันปรารถนาตามสิ่งที่มันบงการ มันบงการให้สัตว์โลกทั้งหลาย เป็นจังซั่นจังซั่นก็ได้เป็นไปตามมันสัตว์โลกทั้งหลายก็ยกไว้สัตว์โลกภายในคือคือคือเพิ่นคือตัวย่นเข้ามาหาจิตหาใจย่นเข้ามาหาเจ้าของ เพิ่นสอนเจ้าของทุกยามเพิ่นสอนทุกขณะทุกขณะเพิ่นสอนเฮาเนี่ยบ่ได้สอนผู้ใดเด้สอนผู้ใดยกไว้คนนั้นผู้นี้ก็ยกไว้แต่เฮารู้ขึ้นมาของเฮาก็คือเรื่องของเฮา แสดงว่าเฮานี่ยอมรับนับถือสิ่งที่โอวาทคำสอนในว่าศาสนธรรมโอวาทที่พระองค์ท่านประทานไว้พระองค์ท่านประทานไว้แก่ไผ เฮาในหนึ่งกันว่านั่นก็คือเฮาผู้สามารถสิสดับตรับฟังมาประพฤติปฏิบัติน้อมนำมาประพฤตินำมาปฏิบัติปฏิบัติเพื่อหยังปฏิบัติเพื่อขัดเกลา ขัดเกลาสิ่งที่มันเป็นธุลีอยู่ภายในจิตในใจคือโลภมูลโทสะมูลที่ว่า มูลเหตุของความโลภคือโลภ อยู่ภายในจิตในใจคือความหลงงมง่ายเข้าใจว่าสำคัญผิดคิดว่าเจ้าของได้ที่แท้เจ้าของเสียเสียหลักใจของมนุษยธรรมเสียหลักจิตหลักใจเสียจากจิตจากใจเสียใจของเขาก็เลยหลุดล่วง หลุดล่วงไปเพราะอย่างเพราะโดนทำลายจากกิริยาการที่ว่าโลภหรือว่าโกรธ ก่อนนั้นความหลงมันละเอียดละออมันเป็นตัวเนื้อเดียวกันกับจิตกับใจอยู่ล่านี่ต้องไปบอกหามันมันละเอียดเกินไปเอาเฉพาะสิ่งที่มันหยาบๆเพราะที่เห็นตนเห็นโตอยู่เนี่ยก็คือความโลภ ความโลภมันอาศัยทั้งใดบัดนี้อาศัยทั้งอายตนะอินทรีย์คือเก่ามันอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่อยู่ประจำเฮา มันอยู่กับเฮาเด้ เครื่องไม้เครื่องมือของ จิตของใจลำพังจิตใจล้วนๆมันบ่สามารถที่มาเห็น บ่สามารถสิมารู้บ่สามารถที่อยู่เบื้องไกลเบื้องใกล้เพราะว่าจิตวิสัยของจิตมันละเอียดเกินไปต้องอาศัยเครื่อง เครื่องไม้เครื่องมือที่หยาบๆนี่นั่นเป็นเครื่องมือหาอยู่หากินหามรรคหาผลหรือว่าหานรกมกจกเปรต มันหานรกมกใหม่หานรกจกเปรตให้เจ้าของคือหยังคือตากับบ่ได้สำรวมหูก็บ่ได้สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจจิต ตาหูจมูกลิ้นกายใจล้วนแล้วถ้าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเกิดความโลภเกิดเกิดความโกรธได้ทั้งนั้นเพราะหยังเพราะตา หูจมูกลิ้นกายใจเป็นธรรมชาติของอายตนะอินทรีย์อยู่ประกอบขันธ์จิตใจนั้นบ่ได้รับการอบรมฝึกฝน เพราะจึงว่าบ่มจิตบ่มใจอบรมที่จิตที่ใจจิตใจน่ะเป็นธรรมชาติที่ฝึกฝนอบรมได้จิตเตะจิตตังจิตตังนันตาสุขาวหังที่เพิ่นกล่าว จิตที่ฝึกฝนอบรมดีแล้วนำความสุข นำสมบัติมาให้เจ้าของผู้เป็นเจ้าของจิต จิตที่บ่ได้การอบรมจิตที่บ่ได้การดูแลรักษาจิตที่บ่ได้เข้าขบวนการของบ่มของอบรมนั่นเป็นจิตประเภทดิบๆดานๆเป็นจิตคือกันใจคือกันแต่ว่ามีขบวนการอบรมคืออย่างมีตปธรรมมีเครื่องอบรมอบรมบ่มนิสัยจนกลายเป็นจิตที่ประณีตกลายเป็นจิตที่มีคุณงามความดีมีสัมมากัม มันตาสัมมาชีวะมีสัมมาปฏิบัติภายในจิตในใจ จิตใจมีความถึงพร้อมจิตใจมีสัมมาปฏิบัติจิตใจมีสัมมาทิฏฐิจิตใจประเภทนั้นถึงสิเกิด กี่ครั้งไปกี่หนก็ไปกับคุณงามความดีตะเวนไปหาสู่คุณงามความดีตะเลื่อนตะล่อนไปเอาความคุณงามความดีมาบรรจุที่จิตที่ใจจิตใจมีคุณอุดมสมบูรณ์ด้วย สิ่งบรรจุภายในคืออย่างคือบุญกุศล ตะล่อนตะล่อนตะเวนหาบุญกุศลสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ตลอด ขี้กับขี้กันในสการเสวย ภพเสวยภูมิในความเป็นมนุษย์ก็ตามเป็นสัตว์ก็ตามเป็นหยังก็ตามมีแกนกลางคือจิตคือใจจิตใจมีมโนสำนึกมีมโนธรรมแม้แต่อยู่ในร่างของสัตว์เดรัจฉานก็ยังแสดงออกของความเป็นผู้มี ชาติเชื้อตระกูล อืม ชาติเชื้อตระกูลตระกูลของอรรถของธรรมอยู่ในสัตว์เดรัจฉานร่างของสัตว์เดรัจฉานก็ยังส่อแววของคุณงามความดีเพราะหยังเพราะความดีบ่เคย ทอดทุระบ่เคยปล่อยปละละเลยแม้แต่อยู่ในคราบของสัตว์เดรัจฉานกับเปล่ง รัศมีของความดีออกมาก็คือยังเป็นตาหัก เป็นทากตาเลี้ยงเป็นตาถนอมเพราะหยังเพราะมีคุณงามความดีเพื่อคือ คุณธรรมภายในจิตในใจติดที่จิตที่ใจจิตใจอยู่ไป ได้วิบากของสัตว์เดรัจฉานเป็นครั้งบางคราวตกหล่นออกไปจากคุณงามความดีพอที่ ที่ตกไปก็ยังมีกลิ่นอายของความดีติดอยู่ก็คืออย่างคือบุญกุศลนั่นแหละ นั่นลักษณะของคำว่ากุศลธรรมคือความเฉลียวฉลาดบุญนะความอุดมสมบูรณ์ความสุขความเย็นอยู่ที่ใดได้ มันบ่ได้อยู่ต้นไม้ภูเขาบ่ได้อยู่ในภาชนะบ่ได้อยู่ไสอยู่ในจิตที่ใจจี้จิตที่ใจตรงที่จิตที่ใจ เอออยู่จิตอยู่ใจอยู่กับจิตกับใจเพราะเรื่องหมู่นั้นมันเหมาะสมสำหรับจิตสำหรับใจ ถ้าใจเฮาเป็นใดนะจำเป็นได้สร้างสั่งสมบุญญาธิการขึ้นมาสมมุติต้องสร้างเอาเด้ว่าเสว่าสิเปิดจิตเปิดใจเราสิโดดมาโดดมา เออเรื่องคุณธรรมเรื่องธรรมมาไว้นั่นคือวัตถุวัตถุยังสิมีโอกาส หาโอกาสเป็นจังซั่นจังซี่ถ้าจิตเรื่องจิตเรื่องใจต้องมีการกระทำคือกริยาการเรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กิจกรรมที่เฮาเฮ็ดมีเวลานี่แหละเพิ่นว่าสร้างกรรม สร้างกรรมสร้างเหตุแห่งกรรมก็คือกุศลกรรมก็คือกรรมดี เรื่องทำคุณงามความดีทำไปเถอะทำไปแล้วบ่หลุดหลอดบ่หลุดบ่หัวทิ่มอยู่ที่จิตที่ใจย่องยิ่งกว่านั่นแหละบ่ได้เป็นภาระยิ่งกว่านั้นก็คือมายกจิตยกใจของไทเฮา นอกจากว่าบ่ได้สงวนรักษาบ่ได้ประคับประคองบ่ได้ดูแลรักษาเรื่องบุญกุศลแล้วบุญกุศลเหล่านั้นก็มาสิ่งที่เฮาเฮ็ดไว้นั่นล่ะสิกลับมาเชิดชู ยกย่องชมเชยจิตใจของเฮาให้ขึ้นสู่ที่สูงขึ้นสูงขึ้นจนทั้งพัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศ จนทั้งพ้นไปจากเกลือกกลัวพัวพันกับเรื่องราวทั้งหลายที่ว่า ความบ่ดีทั้งหลายพ้นมาพ้นมาพ้นมาเพราะหยังพ้นมาเพราะการประพฤติเพราะการปฏิบัติเพราะการส่งเสริมอบรมอยู่แล้วแล้วแล้วเล่า ขัดเกลาอยู่ตลอดเวลาจนทั้งเกลี้ยงเกลาจนทั้งหาความหาทิฏฐิบ่ได้บ่มีตำหนิบ่มีหม่องสิขัดสิเกลาได้อีกแล้ว นั่นเพราะหยังเพราะมันละเอียดเกินไปนั่นแหละนะอยู่ในขณะนั้นก็เป็นเป็นไปเพราะหยังเพราะเจ้าของฝึกฝนอบรมจนกลายเป็นความชำนิชำนาญ พอความชำนาญถึงพร้อมแล้วก็เฮ็ดให้ง่ายแล้วทีนี้เฮ็ดความดีได้ง่ายบัณฑิตผลิต บัณฑิตเฮ็ดคุณงามความดีได้ง่ายบ่คือปุถุชนปุถุชนเฮ็ดความดีได้ง่ายเฮ็ดได้ยาก เออปุถุชนคนหยาบเฮ็ดความดีได้ง่ายเฮ็ดได้ง่ายที่สุดก็สำหรับปุถุชนคนหยาบผู้มีกิเลสตัณหาสวะครอบงำใจก็คือเฮ็ดความชั่ว นั่นแหละผลของความดีผลของความชั่วมันต่างกันคนละขั้วต่างกันคนละโลกต่างกันคนละทางผลของความดีคุณงามความดีเฮ็ดนำสุขมาให้ผลของคุณ อมหิตโหดเหี้ยมความชั่วช้าลามกนำความนำผิดนำภัยนำความทุกข์โทมนัส มาสู่เจ้าของจิตเจ้าของใจแล้วเฮาสิเลือกเอาหยังเฮาสิเลือกเอาความสุขความเจริญหรือว่าเอาความวิบัติฉิบหาย ระหว่างสมบัติกับวิบัติเฮาสิเลือกเอาส่วนใดเฮาเลือกเอาวิบัติหรือเลือกเอาสมบัติเฮานี่เลือกเอาได้เพราะหยังเพราะในขณะที่ยังเป็นอยู่เวลานี่สามารถที่จะ มาขัดเกลาตกแต่งจิตใจเจ้าของไปเพื่อรองรับคำว่าคุณสมบัติเบื้องต้นก็คือมนุษยธรรมสมบัติของมนุษย์ก็คือหยังคือ สัมมาชีวะสัมมากัมมันตะเป็นพวกสัมมาสัมมาสัมมาปฏิบัติเพราะความเป็นมนุษย์สมพร้อมสมพร้อมถึงพร้อมถึงพร้อมในการประพฤติปฏิบัติ พร้อมที่สิก้าวเดินพร้อมที่เสียสละเสียสละสลุดสลัดหลุดออกจากสิ่งที่มันยึดครองเฮาใจให้เวลานี่คือหยังคือโมหจิตเตครอบงำใจเฮา โมหจิตครอบงำจิตครอบงำใจมันสิปล่อยเฮา ปล่อยเจ้าของตายคาบ โอวาทคำสอนนั่นบ่เฮามีโอวาทเฮามีคำสอนเรียกว่าธัมมังสรณังคัจฉามิเฮาปฏิญาณตนว่าเป็น ข้าทาสบริษัทบริวารของพระองค์ท่านพระองค์ท่านสอนก็คือโอวาทคำสอนเรียกว่าธัมมะธัมโม เอาธรรมะธัมโมเอาโอวาทคำสอนมากล่อมจิตกล่อมใจมาประพฤติมาปฏิบัติที่จิตที่ใจนำทางนำพาจิตใจขึ้นสู่คล่องคล่องธรรมขึ้นสู่ซึ่งส่วนที่มันเป็นประเสริฐยิ่งกว่านี้ มันจมธรณีจมปลักจมมูดจมคูดจมโคลนอยู่เวลานี้เพราะหยังเพราะเห็นดีเห็นงามไปกับ ของบ่เป็นทาเรียกว่า ของที่แม่ตะมูดตะขูดของแม่ตะคุณ โทษโทษสานุโทษโทษน้อยโทษหลายโทษหนักโทษเบาโทษอยู่ตามจิตตามใจเพราะโทษคืออย่างโทษคือความเป็นไปตามกิเลสตัณหาสวะมันชี้นำ มันชี้นำไปทางไหนบ่พ้นไปทางโลภทางโกรธ โลภมูลโทสะมูลมันเป็นเตรียมพร้อมที่ขนสัตว์โลกไปสู่ความวิบัติฉิบหายเราเฮาสิไปน้ำมันอยู่สันบ่ ในเมื่อเฮาปรารถนาเว้นจากสิ่งนั้นก็ต้องงดเว้นจากการกระทำจากการประพฤติจากการปฏิบัติที่ปฏิบัติเพื่ออย่างปฏิบัติอยู่เวลานี้ไปเพื่ออย่างไปเพื่อสู่สัมปรายภพที่บ่มีความเหนียวแน่นมั่นคงไปผู้ บ่มีความเป็นสาระบ่มีความเป็น สมบัติมหาสมบัติอีหยังไปสู่ความวิบัติฉิบหายไปตามสิ่งที่มันพาไปดำเนินไปอยู่เวลานี้มันมีแต่ความวิบัติมีแต่ความฉิบหายมีแต่ความฉิบหายว่ายปวงมีแต่ความ ละกระซ้ำละสายละกอยู่เวลาเป็นอยู่ตลอดเวลาเด้บ่ได้เป็นเป็นแค่เฮาอยู่หรือเฮาบ่อยู่ ของมันนั้นเป็น เป็นธรรมชาติที่เป็นอยู่ตลอดเวลาคือบทสัตว์บทสัตว์ให้ แหลกล้านอยู่เป็นจุนวิจุนไปถ้ามันเป็นไปได้ถ้ามันชิบหายไปพวงถ้ามันตายมันเอาจนตาย แต่ธรรมชาติของโลกเพราะว่าโลกใดโลกเทวโลกหรือพรหมโลกหรือเทว โลกของ สัตว์เดรัจฉานหรือว่าสัตว์นรกเปรตสัตว์อสุรกายสัตว์นรกพวกพุ่มใดๆก็ตามนี่ เป็นสถานที่จิตใจไปท่องเที่ยวไปเกิดไปตาย บ่มีหม่องใดสิเฮ็ดให้จิตให้ใจตายได้มึงดูตายเนี่ยจิตบ่ได้จิตเนี่ยบ่เคยเกิดบ่เคยตายจิตเป็นอมตะธาตุอมตะธรรมเป็นธรรมชาติที่ คงทนเป็นธรรมชาติที่เหนียวแน่นเป็นธรรมชาติที่คงทนบ่มีหม่องใดทำลายทำลายจิตใจได้ปานนั้นก็มีแต่ได้รับ ความทุกข์และกรรมลำบากตกและกรรมลำบากเลยทุกข์โศกาดุลอยู่เวลาในเพราะหยังเพราะกระทบกระเทือนไปกับจิตกับใจคือกันแต่จิตใจหลง จิตใจมันหลงและเป็นโมหจิตครอบงำใจเฮาถ้าเฮาความเฉลียวฉลาดเอาความรู้เรียกว่าธัมมังสรณังคัจฉามิที่เป็นกล่าวที่เฮาปฏิญาณตน เอามาขัดเกลากัดกร่อมจิตใจกล่อมไปก็มากฉะนั้นกลายเป็นจิตที่ประเสริฐกลายเป็นจิตที่สะอาดกลายเป็นจิตที่เบาพ้นไปจากสิ่งที่มันยึดคล้องใจเฮาเวลานี่คืออย่างคืออุปทานยึดมั่น ยึดมั่นถือขลังว่าเจ้าของเป็นนั่นเป็นนี่จนกระทั่งกลายเป็นความวิบัติชิบหายในจิตในใจเฮายังบ่รู้โตถ้ารู้โตบ่รู้โตก็พยายามพัฒนาการจาก กิริยาการในว่าบุญกิริยาวัตถุเริ่มตั้งแต่ศีลทานศีลภาวนานั่นแหละว่าไตรสิกขา วิชาของอรรถของธรรมวิชาของคนความพ้นไปจากโลกก็คือก้าวเดินไปตาม จังหวะชาโค่นก็ตั้งก้าวเดินไปตามขั้นตอนก้าวเดินไปตามขั้นบันไดที่มีว่างไว้อยู่ก็คือไตรสิกขาเป็นไปเรื่อยจนกลายเป็นความถึงพร้อมกลายเป็นความถึงที่สุดที่สุดแห่ง การปฏิบัติก็คืออย่างคือรู้จริงจริงตามความเป็นจริงรู้ของจริงรู้ขันธ์รู้ธาตุรู้ขันธ์รู้โลกโลกธาตุทั้งหลายเป็นอย่างไรเป็นเครื่องอาศัยเป็นความสิ้นความเสื่อมอยู่ตามปกติของมัน มันปกติของมันก็คือความสิ้นความเสื่อมบ่แม่นเฮาบ่แม่นของเฮาเป็นของกลางที่มาอาศัยอยู่เวลานี้ก็คืออาศัยร่างกายของมนุษย์ อาศัยความเป็นมนุษย์สมบัติคุณสมบัติของมนุษย์ก็คือเห็นอย่างแน่ก็คือปาณาทินามุสาสุราภายงดเป็นก็ได้งดเว้นเพราะอย่างพอเห็นงดคุณงามความดีกับวิธีปฏิบัติ วิธีดำเนินน่ะเรียกว่าเป็นกัลยาณชนเรียกว่าก้าวขึ้นสู่พัฒนาจากปุถุชนมาเป็นกัลยาณชนพัฒนาการไปเรื่อยๆจนทั้งถึงครั้ง ถึงขั้นพัฒนายอดของการพัฒนาคืออย่างคือก้าวขึ้นสู่ความเป็นอริยชนเป็นผู้ประเสริฐ ประเสริฐเพราะอย่างเพราะประการพัฒนาการวิวัฒนาการได้ร่างกายเนี่ยเป็นคนคือเก่าบ่ได้เป็นอีหยังเด้ ร่างกายเนี่ยบ่ได้ไปหอดใสบ่เลยหอดใสดอกไปหอดพิภาษาบ่เลยพิภาษาไปดอกร่างกายแต่จิตใจน่ะพัฒนาขึ้นสู่ ความเป็นอริยชาติอริยชนอริยะ คำว่าอริยะผู้ ประเสริฐประเสริฐที่จิตที่ใจร่างกายนั่นก็คือเก่าบ่ได้ต่างจากเก่า ลักษณะของเกิดแก่เจ็บตายอยู่ที่ร่างกายแต่จิตใจพัฒนาจนกลายเป็นความถึงพร้อมกลายเป็นความเป็นเลิศนั่นเลิศเลิศขึ้นมาเพราะอย่างเพราะวิธีปฏิบัติ เอาละละพร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้